สวัสดีค่ะทุกคนเพื่อเป็นการต้อนรับเดือนแห่งความรักนะคะแล้วก็พร้อมกับวันวาเลนไทน์วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ด้วยนั่นเองค่ะปูก็มาพร้อมน้ำหอมนะคะจากแบรนด์ Escada นะคะที่มีชื่อกลิ่นที่ว่า Show Me Love นั่นเองค่ะจริงๆแล้วคือไม่ได้ตั้งใจว่าจะซื้อกลิ่นนี้นะคะแต่พอดีเห็นเป็นแพคเกจจิ้งที่เหมาะกับวันวาเลนไทน์ด้วยเนี่ยแล้วก็ไปอ่านในโน้ตของเขานะคะโน้ตของเขาก็จะมี Floral Fruity นะคะแล้วก็ Gourmand ที่เป็นตัวรวมของภาพของโน้ตน้ำหอมนั่นเองค่ะพอมีคำว่า gourmand นะคะปูก็เลยมีความอยากได้ลองแล้วก็เข้าไปอ่านในโน้ตของเขาก็เป็นกลิ่นผลไม้แล้วก็เป็นกลิ่นของขนมมาการองนั่นเองค่ะจึงมีความอยากได้ลองนะคะแล้วก็แพคเกจจิ้งเนี่ยก็สวยน่ารักมากๆเลยค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะก็ไปดูกันเลยค่ะ มาดูที่ตัวกล่องของน้ำหอมกันก่อนค่ะ เขาก็จะเขียนแบรนด์นะคะ Escada นะคะ แล้วก็เป็นกลิ่นน้ำหอม Show Me Love แล้วก็ตรงนี้ก็เป็น Limited Edition ค่ะ ที่เขาเขียนใต้ตรงนี้นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ เขาก็จะเป็นกล่องที่บองบอกนะคะ ถึงความเป็นเดือนแห่งความรัก แล้วก็เป็นช่วงวันวาเลนไทน์ด้วยนั่นเองค่ะ แล้วก็ตัวของแพคเกจจิ้งของน้ำหอมเนี่ยก็มีความน่ารักมากๆเลยค่ะ ก็อันนี้นะคะอยู่ในปริมาณที่ สามสิบมิลลิลิตร ในราคา ยี่สิบแปด ยูโร ถ้าคิดเป็นเงินไทยก็ประมาณ หนึ่งพันแปด บาทค่ะ แต่ว่าที่เมืองไทยเนี่ยไม่มีปริมาณ สามสิบมิลลิลิตร นะคะ เท่าที่ปูไปดูมาก็คือจะมี หนึ่งร้อยมิลลิลิตร เลย แล้วก็ราคาอยู่ประมาณ สองพันหกร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองค่ะ แล้วก็เป็นกลิ่นโทนที่เป็นแนว Floral Fruity แล้วก็ gourmand ซึ่งพอปูเห็นคำว่า gourmand นะคะ ปูก็เลยอยากได้ลองนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่ชอบน้ำหอมที่เป็นกลิ่น gourmand ที่มีความเป็นหอมแบบขนมหวาน เป็นความหอมแบบอร่อยอร่อยประมาณนี้ค่ะ แล้วก็พอไปอ่านในโน้ตเนี่ยโน้ตของเขาก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมากมายนะคะ เพราะว่า top note เนี่ยก็จะเป็นบลูเบอรี่นะคะ ส่วน middle note ก็จะเป็น jasmine หรือว่ามะลิค่ะ ในส่วนที่เป็น base note เนี่ยก็จะเป็นบลูเบอรี่นะคะ แล้วก็มาการอง ซึ่งเป็นขนมมาการองนั่นเองค่ะแล้วก็พอฉีดไปเนี่ยจะมีความเป็นบลูเบอรี่แบบเป็นกลิ่นผลไม้เลยค่ะ แล้วก็พอทิ้งไว้หลายๆชั่วโมงเนี่ยก็จะเป็นความหอมของเหมือนเป็นกลิ่นผลไม้ แล้วก็อมเปรี้ยวเล็กๆนะคะ เป็นให้ความที่เป็นกลิ่นที่ความสดใสร่าเริงนะคะ เป็นกลิ่นที่แบบเป็นผลไม้เปรี้ยวอมหวานอะไรประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าปูไม่ได้กลิ่นของที่เป็นตัว middle note นะคะ ก็คือเป็น jasmine แต่ว่าปูไม่ได้กลิ่นเลยนะคะ ปูจะได้กลิ่นเป็นความที่เป็นบลูเบอรี่ซะมากกว่า แล้วก็เป็นกลิ่นของความหอมหวานอร่อยเล็กๆนะคะ ปนที่เป็นบลูเบอรี่เปรี้ยวนิดนึงอะไรประมาณนี้เลยค่ะ แล้วก็กลิ่นนี้นะคะเพิ่งออกมาเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ ก็จะเป็นกลิ่นที่เพิ่งออกมาเมื่อปีก่อนที่ผ่านมานั่นเองค่ะ ในปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะปูก็ ใช้นะคะใช้แบบ ฉีดนะคะ ช่วงที่จะออกจากบ้านแต่ว่า วันไหนที่ไม่ได้ออกจากบ้านปูก็ฉีดก็คือใช้เป็นแบบว่าเป็นรู้สึกว่ามันเป็นกลิ่นที่สบายๆนะคะแล้วก็ให้ความสดชื่นสดใสนะคะรู้สึกว่าเป็นวันที่อากาศสบายอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะฉีดไปประมาณนั้นแล้วก็กลิ่นอย่างที่บอกไปนะคะเขาก็จะเป็นกลิ่นที่ให้ความรู้สึกแบบเป็นผลไม้หวานๆอมเปรี้ยวนิดนึงนะคะในความที่เป็นบลูเบอรี่นะคะเพราะว่าปูได้กลิ่นของความเป็นบลูเบอรี่ชัดเจนมากในช่วงที่ฉีดเปิดกลิ่นมานั่นเองค่ะแล้วก็พอทิ้งไปประมาณหลายๆชั่วโมงเนี่ยปูก็ดมอีกทีนึงว่ากลิ่นเขาจะออกเป็นทิ้งให้กลิ่นเป็นประมาณไหนปูก็ได้กลิ่นความเป็นบลูเบอรี่นะคะอมเปรี้ยวนิดนึงนะคะแล้วก็มีความหอมหวานของแบบเป็นกลิ่นมาการองหอมๆอร่อยอร่อยอ่อนๆอะไรประมาณนี้เลยค่ะแต่ว่าหลักๆเนี่ยจะได้กลิ่นของความเป็นบลูเบอรี่ซะมากกว่านั่นเองค่ะเนี่ยค่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะแล้วก็เนี่ยค่ะน่ารักมากๆเลยค่ะสำหรับใครที่อยากจะหาของขวัญนะคะให้กับตัวเองในวันวาเลนไทน์ในช่วงเดือนแห่งความรักนะคะก็หาน้ำหอมนะคะที่มีความหอมสำหรับเป็นกลิ่นที่ตัวเองชอบก็จะเป็นอะไรที่ work มากๆเลยค่ะก็เนี่ยค่ะปูก็จะใช้แบบใช้ตลอดนะคะแล้วก็ปูจะมาฉีดให้ดูนะคะ เพราะว่าอันนี้ปูก็ไม่ได้ไปดมที่ช็อปนะคะปูก็ ปูก็ แบบไปอ่านในโน้ตแล้วก็น่าจะมีความหอมคือพอเป็นแนว floral fruity gourmand เนี่ยปูก็เป็นอะไรที่ชอบโทนนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยนะคะในกลิ่นของน้ำหอมยิ่งถ้าเป็นกลิ่นของแบบกูมองเนี่ยนะคะปูก็จะชอบมากๆเลยเพราะว่าจะมีความเป็นหอมแบบขนมหวานอร่อยอร่อยอะไรประมาณนี้เลยค่ะ เนี่ยค่ะเปิดกลิ่นมาจะมีความเป็นบลูเบอรี่นะคะแบบโดดเด่นขึ้นมาเลยนะคะแล้วก็จะมีความหอมนะคะตลอดวันเลยนะคะแล้วก็ คือพอทิ้งไปหลายๆชั่วโมงเนี่ยจะมีความอร่อยอร่อยปนอยู่ด้วยแล้วก็มีความอมเปรี้ยวเล็กๆนิดนึงนะคะของความเป็นบลูเบอรี่นั่นเองค่ะเนี่ยค่ะแล้วก็ packaging ก็น่ารักมากๆเลย Show Me Love นะคะของ Escada นั่นเองค่ะสำหรับใครที่หาน้ำหอมอยู่นะคะที่สำหรับในช่วงเทศกาลวันวาเลนไทน์หรือว่าเป็นในเดือนแห่งความรักนะคะกลิ่นนี้ก็เป็นอีกกลิ่นหนึ่งนะคะที่ เป็นอะไรที่หอมสดชื่นสดใสนะคะแล้วก็ packaging เนี่ยก็น่ารักดีมากๆเลยค่ะเนี่ยค่ะ ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะคะแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ